สวัสดีครับ
พระพุทธเจ้าเปิดโลกโมเปิดบารมีพุทธเปิดโชคดีให้ลูกร่ำรวยปัดเป่าความจนให้พ้นดวงสวยศัตรูมอดมวยสิ้นมรณา
ถามหากันเข้ามาเยอะมากแบบพร้อมขึ้นคอ แบบสำเร็จรูปมีไหม นี่คือเครื่องรางเอาไปทำมาให้เรียบร้อยตะกรุดปั๊มหัวใจเศรษฐี มีเนื้อเงิน และเนื้อทองฝาบาทนะครับมาดูดวงเศรษฐี ที่เอาไปเลี่ยมมาเหมือนกันนะฮะ
เปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลอำนาจหลังไพศาลผู้คนเมตตาเดินดงแดนไกลขอองค์ศาสดา
ดูความสวยงามนะครับ ร้านเก่าเจ้าประจำนะฮะ สวยงามมากเดี๋ยวจะให้รับชมตัวอย่างนะฮะว่าสวยงามแค่ไหน นะครับ นี่คือเห็นไหมครับเลี่ยมเลเซอร์ สวยงามมากสอสลาลอลิง
จงช่วยค้ำจุน
เห็นไหมครับ ยังไม่ผ่านมือชายใดยังไม่ผ่านมือหญิงใด
เดินดงแดนไกลขอองค์ศาสดา
สวยๆเลยเอาไปเลี่ยมมาอุ่นๆเลยนะฮะ และก็มีเบี้ยแก้นะครับ วันนี้มีเบี้ยแก้เข้ามา
เมตตา
และก็เป็นกำไลตาเสือนะครับ
ค้
กำไลตาเสือก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่คนถามหาเข้ามาเยอะมาก ส่งทุกวันนะครับพี่ๆครับกำไลตาเสือแล้วก็กำไลหินนะฮะ พุทธคุณหลักล้านแต่ว่าราคาเพียงหลักร้อยนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สามศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าสาม ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามได้ครับ